สวัสดีครับพบกับแชท ToyTrick นะครับคลิปนี้มีงานกันดั้มมาให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นกันดั้ม AGE นะครับเป็นสเกล1:144นะครับเป็น Gundam Age 3นะครับ normal นะครับตัวนี้ได้มาจากร้าน gundamsmith นะครับร้านประจำผมที่ศาลายานะครับราคา 590 นะครับคลิปนี้ประกอบตัวนี้ครับในกล่องนะครับจะแถมคู่มือมาให้นะครับก็น่าจะเหมือนทุกกล่องนะครับก็เป็นวิธีการประกอบตัว High Grade HG เนี่ยนะครับ1:144 พวกนี้นะครับมันจะประกอบง่ายนะครับชิ้นส่วนไม่เยอะนะฮะไม่เหมือนพวก RG นะครับพวก RG นี่ต้องยอมจริงเพราะว่าบางตัวนะครับชิ้นส่วนเล็กมากนะครับก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งแต่สำหรับตัวนี้นะครับคิดว่าประกอบไม่นานนะครับชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ประกอบต่อดิดคร่าวๆไว้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับดูแล้วเนี่ยขอทำสีสักนิดนึงแล้วกันนะครับเพิ่มความสวยงามในการตั้งโชว์นะครับสำหรับตัวหุ่นเนี่ยนะครับไม่มีจุดไหนประกอบยากเลยนะครับประกอบง่ายนะครับใช้เวลาน้อยมากตัวนี้ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะผมต่อแบบชิวๆเลยนะครับ2ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวลองทำสีเพิ่มดูนะครับ แยกชิ้นส่วนออกมาทำสีนะครับแล้วก็พ่นเคลียร์ด้านเข้าไปนะครับเดี๋ยวลองประกอบดูเลยนะครับ ทำสีเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยนะครับพ่นเคลียร์ด้านเข้าไปนะครับแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ของเขาเข้าไปนะครับก็จะได้งานประมาณนี้นะครับตัวนี้มีย้ำลายนะครับช่วงต้นขานะฮะที่มาเดิมๆเนี่ยมันจะตื้นมากนะครับแล้วก็มีทำสีเข้าไปนิดหน่อยนะครับในส่วนของสีแดงเนี่ยใช้เป็น Red Ghost นะครับ 03F ของ Raditz นะครับแล้วก็ใช้สีน้ำเงินขวดนี้นะครับของ Raditz เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นสีส้มนะครับขวดนี้นะครับของ Raditz เหมือนกันนะครับนอกนั้นจะเป็นการพ่นเคลียร์ด้านทั้งตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับในจุดที่เป็นตรงเอวชิ้นสีแดงนี่นะครับผมมีการขัดเยอะหน่อยนะครับขัดให้มันบางลงนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ผมต้องการทำสีนะครับทำเป็นสีแดงเนี่ยนะฮะแล้วก็เพื่อป้องกันการเสียดสีนะครับระหว่างสีแดงกับสีขาวด้วยก็เลยขัดชิ้นสีแดงเนี่ยนะครับให้มันบางลงนะครับเพื่อลดการเสียดสีนะครับก็จะเน้นตรงช่วงเอวเข้าไปนิดหน่อยนะครับเพื่อทำสีแดงนะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับที่เขาให้มาผมติดไปประมาณนี้เองนะครับผมรู้สึกว่าสติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยกระดาษมันไม่ค่อยดีนะมันยับง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของการติดตรงลูกตาเนี่ยมันมีการยับเห็นไหมจริงๆอ่ะผมติดดีนะครับแต่ว่าตอนประกอบเนี่ยนะครับชิ้นตรงเขาเนี่ยมันไปสีกับตรงชิ้นลูกตาพอดีเลยผมก็ไม่ได้ดูนะครับ มันเกิดการสีกันทำให้สติกเกอร์เนี่ยมันเลื่อนนะครับมันก็เลยจะดูยับยับนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะใครประกอบอย่าพลาดนะครับผมพลาดไปแล้วนะครับสำหรับจุดขยับนะครับตรงช่วงไหล่นะครับตรงฝั่งนี้นะครับยังโอเคอยู่นะยังสามารถ จัดท่าจัดองศาได้นะครับแต่ฝั่งนี้คือหลวมมากเลยนะครับมันจัดอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนแรกไม่เป็นนะครับพอพ่นเคลียร์ทำสีชิ้นอื่นนะครับก็เริ่มเป็นขึ้นมาก็งงดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการขยับนะครับหัวนะฮะสามารถขยับหันซ้ายหันขวาได้นะครับจริงๆมันแปลงร่างเป็นยานด้วยแต่ผมขี้เกียจนะครับก็ดูร่างหุ่นแล้วกันนะครับแขนนะครับสามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็กางแขนได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็เป็น HG ครับจุดขยับมันก็จะไม่ได้อลังการอะไรมากนะครับงอแขนได้ขนาดนี้นะฮะนี่ นะครับแล้วก็ตรงช่วงเอวนะครับตรงช่วงเอวเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับนี่นะครับผมเนี่ยนะครับขัดตรงเอวไปแล้วแต่ยังไงก็ต้องระวังนะไม่ใช่ว่าพอขัดไปแล้วก็จะแบบขยับได้โดยที่ไม่ต้องระวังอะไรนะครับนี่ตรงช่วงกระโปรงนะครับจริงๆจะมาเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผมตัดออกเป็น2ชิ้นนะครับเพื่อที่จะให้การขยับตรงช่วงต้นขามันสะดวกขึ้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาขยับเนี่ยมันจะขึ้นติดกันมาทั้งคู่เลยฝั่งซ้ายขวานะครับพอตัดชิ้นส่วนแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับการขยับก็จะสะดวกขึ้นนะครับไม่งั้นเนี่ยเวลาเรายกขานะครับทั้ง2แผ่นนี้นะครับจะขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับสำหรับข้อต่อของหุ่นตัวนี้นะครับผมว่ามันใช้ได้เลยนะครับสังเกตที่ปืนนะครับปืนเนี่ยกระบอกใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ มีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับแต่หุ่นเนี่ยถือได้นะครับไม่มีหลุดออกจากมือนะครับหรือว่าร่วงเลยนะครับนี่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นนะครับเสียบปืนเข้าไปที่ด้านหลังนะครับที่ช่องนี้นะครับเสียบเข้าไปที่จุดนี้นะครับแล้วก็จัดท่าตามต้องการนะครับนี่นะครับได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาปลายดาบนะครับมาติดที่ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับสองข้างเลยและชิ้นนี้นะครับจะเป็นด้ามดาบนะครับซ่อนอยู่ข้างในนะครับก็เวลาออกมาจะเป็นชิ้นออกประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ติดชิ้นดาบเข้าไปนะครับปลายดาบ นะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ให้หุ่นถือได้นะครับอารมณ์จะประมาณนี้นะครับถือดาบนะครับ สำหรับความสูงของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 16 เซนครึ่งนะครับถ้าวัดถึงจุดที่สูงที่สุดของเขานะครับถ้าวัดถึงแค่หัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 เซนครึ่งนะครับเทียบความสูงกับกันดั้ม Age 1และ Age 2นะครับเทียบความสูงกับ RGWO Quanta นะครับแล้วก็เป็น WO Riser นะครับเทียบความสูงกับ High Grade นะครับ RX 105นะครับแล้วก็เป็นอีกตัวเป็น High Grade นะครับ Penelope ครับ เทียบความสูงกับ MG นะครับ RX 78นะครับแล้วก็เป็น New Gundam นะครับโอเคครับจบโปรเจกต์กันดั้ม Age นะครับทั้ง 3 ตัวนะครับก็ไม่แน่ว่าอนาคตนะครับถ้า Bandai เขารีตัว MG ออกมานะครับผมก็อาจจะหามาประกอบเล่นดูนะครับต้องขึ้นอยู่กับร้านประจำด้วยอย่าง gundamsmith นะครับถ้าเข้ามาผมก็คงไม่พลาดที่จะเอามาประกอบนะครับมีคนแนะนำกันดั้ม Age 1ของดาบันนะผมดูของเพื่อนแล้วผมไม่เอาดีกว่านะครับงานมันไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็สำหรับตัวกันดั้ม Age เนี่ยตัวนี้นะครับจริงๆเขาแถมฐานมาให้ด้วยคือมันมีของมาให้ครบเลยนะครับมันตั้งโชว์เล่นได้สบายเลยนะครับถ้าถามถึงความชอบนะครับทั้ง 3 ตัวที่เป็นกันดั้ม Age นะครับผมเรียงตามนี้นะครับกันดั้ม Age 3 1 2นะครับคือความชอบเรียงตามนี้นะครับอย่างกันดั้ม Age 3เนี่ยนะครับผมว่ามันต่อง่ายนะครับแล้วก็ทำสีนิดเดียวนะครับก็งานออกมาอย่างที่เห็นนะครับไม่รู้ว่าหลังๆเนี่ยผมประกอบงานพวกนี้ บ่อยขึ้นนะครับหรือว่ามันเปลี่ยนที่นั่งประกอบสะดวกขึ้นสบายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะคือก่อนหน้านี้ผมไปนั่งแบบประกอบแล้วมันปวดหลังนะครับนั่งได้ไม่นานนั่งแป๊บๆไม่ไหวแล้วปวดหลังก็พอนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับเปลี่ยนที่นั่งนะครับเปลี่ยนการนั่งดีขึ้นนะครับอาทิตย์หนึ่งนี่ประกอบได้ 2-3 ตัวนะเป็น RG HG MG อะไรพวกนี้คือต่อดิบนะยังไม่ได้ติด decal หรือว่าไม่ได้เก็บเรื่องสีอะไรพวกนี้นะครับคือการทำคลิปของผมเนี่ยมันทำคนเดียวงานนะครับมันจะมาช้าตรงถ่ายคลิปนี่แหละนะครับแล้วก็ช่วงนี้งาน TF มันไม่มีอะไรน่าสนใจนะผมก็ต่อกันดั้มเล่นไปเรื่อยเล่นแบทแมนบ้างกันดั้มบ้างนะครับก็เป็นที่เข้าใจเอาไว้ด้วยนิดหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ